สำรวจอีกจุดหนึ่งแล้วจุดที่สองรั่วอยู่บริเวณหลังบ้านนะครับ จุดที่สองนะครับจะรั่วอยู่บริเวณหลังบ้านอ่าเป็นก๊อกของซิงค์ล้างจานในบ้านเราจะเจาะบริเวณตรงนี้นะครับ บริเวณนี้ โอเค นี้จะเป็นแผลรั่วแผลที่สองนะครับท่อท่อถอยหลุด แผลสองได้ทำการตัดต่อท่อใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นท่อที่ถอยนะครับน่าจะถอยมานานแล้วนะครับเป็นคราบน้ำเลยนะครับ อันนี้ได้ทำการเปิดน้ำเทสแล้วนะครับ ที่ซ่อมแผลที่สองไปนะครับ มิเตอร์ นิ่งแล้วนะครับ ต่างจากครั้งแผลแรกกับแผลที่สองนะครับ รั่วอยู่สองจุดนะครับจบงานครับขอบคุณครับ
Yes!